ก็เรียนข่าวประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนของเอ่อเครือชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกสาขา ก็ได้มีโอกาสไปร่วมในการจัดงานนะครับนวัตกรรมไม้ผลเมืองร้อนที่ เซ็นทรัลจันทบุรี ก็จะมีการร่วมกิจกรรมครับอย่างบริษัทเจียไตก็ได้มีการเขาเรียกว่าโดรนโชว์คือกิจกรรมบินสาธิตโดรนนะครับ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดก็จะมีการนำเอานวัตกรรมใหม่ในเรื่องของจุลินทรีย์ที่จะไปช่วยกระตุ้นให้พืชเจริญเติบโตได้ดี รวมถึงในส่วนของบริษัทต่างๆที่มาร่วม คิว แม็ก เองก็จะมีในส่วนของการตรวจ โรคด้วย นวัตกรรมใหม่และการตรวจปริมาณธาตุอาหารรวมถึง การบรรยายความรู้ ทางวิชาการ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับในงาน นวัตกรรมไม้ผลเมืองร้อนแห่งเอเชียในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรี โดยบริษัท คิว แม็ก Agrotech จำกัดนะครับก็ขอเชิญเข้าร่วมฟังการบรรยายในหัวข้อโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อลิสาวังในคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็จะมาบรรยายความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการฟื้นฟูดินด้วยชีววิถี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเที่ยงเสร็จๆและต่อเนื่องเลยนะครับในเรื่องของการจัดการดินในการความสำคัญของอินทรีย์วัตถุหรือ Organic Matter ก็คือ โอ เอ็ม ในดินต่อพืชโดยผู้ที่จะมาเป็นวิทยากรบรรยายครับท่านอาจารย์เจษฎาโสภารัตน์สาขาวิชานวัตกรรมการเกษตรและการจัดการเอกปัตตภีพืชศาสตร์คณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ในวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปที่ชั้นสองของเซ็นทรัลจันทบุรี เรามาติดตามในกรณีห้องปฏิบัติการในการตรวจสารตกค้าง บี วาย ทู หรือแคดเมียม ที่เป็นปัญหาในด้านของการส่งออกของทุเรียนล่าสุดอธิบดีกรมวิชาการเกษตรก็ได้ออกมาแจ้งข่าวดีนะครับว่าในส่วนของขณะนี้เนี่ยประเทศไทยมีห้องปฏิบัติการทดสอบสาร บี วาย ทู เพิ่มเติมอีกสองแห่งคือเดิมนั้นมีทั้งหมดหกแห่ง และณเวลานี้ ก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกสองแห่งที่จะสามารถตรวจสอบและรายงานผลการทดสอบได้ซึ่งได้ผ่านการพิจารณาและได้รับความเห็นชอบจากหน่วยงาน จี เอ ซี ซี ของประเทศจีนแล้ว ซึ่งก็ได้แก่บริษัท เอส จี เอส ประเทศไทยจำกัด และบริษัท Eurofins Food Testing ติ้งจำกัดประเทศไทยจำกัด ซึ่งสามารถที่จะให้บริการในการทดสอบตัวอย่างได้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวอย่างต่อวัน ก็จะทำให้มีห้องปฏิบัติการในการตรวจสอบหรือในการทดสอบ บี วาย ทู เพิ่มขึ้น จากเดิม หก แห่ง เป็น แปด แห่ง สามารถที่จะดำเนินการทดสอบได้ตั้งแต่ หกร้อยยี่สิบ ตัวอย่างถึง หนึ่งพัน ตัวอย่างนะครับ นี่เป็นส่วนของข่าวสารที่ ได้มีการนำเสนอ รวมแล้วใน แปด ห้องปฏิบัติการทดสอบก็สามารถที่จะทำการตรวจสอบได้ แปดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพัน ตัวอย่างต่อวัน และก็สามารถที่จะ ปฏิบัติการได้ ก็คาดว่า น่าจะเป็นการทัน โดยในส่วนของ เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้ กรมวิชาการเกษตรก็ได้เชิญห้องปฏิบัติการที่ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานของประเทศจีนก็คือ จี เอ ซี ซี แล้วก็มาประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมมีการสุ่มเก็บตัวอย่างมีการทดสอบในเรื่องของแคดเมียมและเยลโลทูจากทุเรียนสด ในกรณีที่จะส่งไปประเทศจีนทั้ง แปด ห้องปฏิบัติการนะครับ นี่ก็คือรายงานข่าวสารความคืบหน้าที่อยากจะแจ้งให้กับพี่น้องได้ทราบนะครับ เราสามารถที่จะ ดำเนินการได้ถึง สองพัน ตัวอย่าง โดยในส่วนของห้องปฏิบัติการอีก หก แห่ง ที่เรามีอยู่แล้วรายละเอียดก็มีดังนี้ เรามาติดตามข่าวสารในเรื่องของห้องปฏิบัติการในการตรวจสารตกค้างในทุเรียนนะครับ จากกรณีของสาร Basic Yellow ทู หรือสารเคลือบสีหรือชุบสีของทุเรียน อันนั้นคือกรณีหนึ่ง กรณีที่สองก็คือกรณีตรวจสารตกค้างในกลุ่มของแคดเมียม ทีนี้ประเด็นนั้นเราก็ต้องย้อนกลับมาดูครับว่าในส่วนของห้องปฏิบัติการที่เรามีอยู่นั้นเรามีอยู่ที่ไหนบ้างสำหรับในส่วนของประเทศไทย ก็มีรายละเอียดดังนี้นะครับว่าในหนึ่งห้องปฏิบัติการเนี่ย อาจจะต้องไปดูในเรื่องของ การวิเคราะห์หนึ่งตัวอย่างหรือหนึ่งชิปเปนเนี่ยเขาก็จะใช้เวลาโดยประมาณนะครับ สองถึงสี่ ชั่วโมงต่อหนึ่งตัวอย่างในการตรวจ ในส่วนของห้องปฏิบัติการนั้น เราก็จะมีอยู่ที่ ห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทย ประจำสาขาเชียงใหม่ ห้องปฏิบัติกลาง จำกัดของสาขากรุงเทพ และก็ห้องปฏิบัติการที่สามก็คือฉะเชิงเทราห้องปฏิบัติการที่สี่ก็คือในส่วนของสมุทรสาครห้องปฏิบัติกลางที่ห้านะครับสงขลาและห้องปฏิบัติการ ห้องปฏิบัติการแลบทางการแพทย์และการเกษตรเอเชีย จำกัด อันนี้ก็คือห้องปฏิบัติการทั้งหมดที่เรา มีอยู่ในส่วนของภาครัฐ ทีนี้เราก็มาดูครับว่าในการที่เราจะทำการตรวจนั้น การส่งตัวอย่างไป ก็จะใช้เวลา สองถึงสี่ ชั่วโมงต่อหนึ่งตัวอย่าง เรามาดูในส่วนของ กรณีเมื่อเรามีใบตรวจจากประเทศไทยแล้วนะครับก็จะส่งไป ทางประเทศจีนก็จะไปติด ในส่วนของการตรวจสารตกค้างตรงนี้อีกครั้งหนึ่งที่ประเทศจีน ในส่วนของที่ประเทศจีนนั้นเขาก็จะมีรายละเอียดที่เราพอจะมีข้อมูลนะครับนั่นก็คือเขตปกครองตนเองกวางสีจ้วง ก็จะมีด่านโยอี้กวน ด่าน ตงชิง และก็ด่านรถไฟผิงเสียง ด่านสนามบิน อูวี่หนานหนิง ทั้งหมดเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการตรวจ สารตัวนี้คือ Basic Yellow ทูเนี่ยประมาณสามวัน ในทุกด่านนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของเขตมณฑลยูนาน ก็จะมีด่าน โมฮานมีด่านรถไฟโมฮานซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาในการตรวจสามวันเช่นเดียวกัน ส่วนที่มณฑลกวางตุ้งนะครับก็จะมีด่านท่าเรือหนานชามีด่านสนามบินไปหยุนกวงโจว มีด่านท่าเรือเซินเจิ้นมีด่านสนามบินเป่าอันเซินเจิ้น ระยะเวลาในการตรวจก็ใช้เวลาสามวันเช่นเดียวกัน นี่คือรายละเอียดที่นำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นความรู้ใน ส่วนของพี่นัสกรนะครับว่า ในการตรวจ ต้องเข้าใจครับว่าเมื่อผ่านการตรวจจากห้องปฏิบัติการในประเทศไทย จะต้องมีใบ ที่เป็นเอกสารในการรับรองตรวจก็จะส่งไปก็จะเข้าไปที่ด่านประเทศจีนก็จะต้องไปรอการตรวจจากประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาเนี่ย สามวันโดยประมาณ ในส่วนของกรณีที่ พี่นัสกรท่านอาจจะได้รับข่าวสารนะครับจากกรณีของห้องตรวจเบื้องต้นของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีของจันทบุรีอันนี้ต้องขอนำเรียนย้ำนะครับว่า กรณี การตรวจครั้งนี้จะเป็นการตรวจเบื้องต้น ให้ทราบผลในลักษณะของเอ่อการตกค้างแต่ไม่สามารถที่จะนำเอาหลักฐานตัวนี้ไปยืนยันได้ในเรื่องของการส่งออก ส่วนอีกห้องปฏิบัติการหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวห้องปฏิบัติการเซ็นทรัลแลบก็ได้มีการออกมาแจ้งแล้วนะครับว่าเซ็นทรัลแลบนั้นก็สามารถที่จะดำเนินการตรวจได้ทั้งในส่วนของตัวสาร Basic Yellow ทู และก็ในส่วนของแคดเมียม โดยจะใช้ระยะเวลาในการยืนยันในการออกเอกสารเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงโดยประมาณ ในกรณีของ การดำเนินการตรงนี้ และนอกจากนี้นะครับ เซ็นทรัลแลบเองก็ยังสามารถที่จะบริการในการตรวจ ได้ ส่งตัวอย่างวิเคราะห์ ทุเรียนเพื่อการส่งออกได้ในสี่สาขาก็ได้แก่กรุงเทพ ฉะเชิงเทรา สมุทรสาคร และก็เชียงใหม่ โดยการดำเนินการอยู่ภายใต้มาตรฐานนะครับ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า พร้อมกันออกใบรับรองรายงานผลทดสอบ เขาเรียกว่า Test Report สามารถที่จะติดต่อได้นะครับกับ Central Lab ซึ่งรายละเอียดนั้นก็ สนใจก็จะได้แจ้งกันต่อไป นี่คือรายละเอียดเกี่ยวกับสถานะ ความคืบหน้าในเรื่องของห้อง ในการตรวจสารตกค้างที่เกี่ยวข้องกับทุเรียนในการส่งออกไปประเทศจีน ซึ่งก็ได้แก่สาร Basic Yellow ทู แล้วก็ในส่วนของแคดเมียม ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปาก คุณภาพ ติดใจ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทยในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ยู พี แอล เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ท็อปเค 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 สุดยอดปุ๋ยทางดิน สาม พลังบวก สิบสอง หก ยี่สิบสี่ ปุ๋ยไนเตรต ซัลเฟต และธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ครบถ้วน ปุ๋ยนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ดูดซึมไว ขยายลูกโตทันใจ เพิ่มน้ำหนัก สีเข้ม รสชาติดี เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกร สิบสอง หก ยี่สิบสี่ ท็อปเค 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 พลังที่คุณสัมผัสได้ ชาลีเฟส ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ
มาแล้วชุดปราบไฟท็อปหลังท่อลำเลียงเอวิโตบวกไตรเด็ก ดี เอฟ ใช้ได้ทั้งพ่นและทาเอวิโตสารฟูออกซาสโตรบินนวัตกรรมใหม่ไซรัมโปรเทคโนโลยีป้องกันและกำจัดเชื้อราทุกชนิดเกรดพรีเมียมไตรเด็ก ดี เอฟ สารแมงโคเซบสูตรดิสเพอร์สเทคโนโลยีอนุภาคเล็กกระจายตัวรวดเร็วไม่ฟุ้งกระจายเพิ่มประสิทธิภาพในการก่อติดต้นและใบพืชในอัตราการใช้เอวิโต้ร้อยซีซีบวกไตรเด็ก ดี เอฟ สองร้อยกรัมผสมน้ำหนึ่งลิตรทาแผลที่ต้นแล้วทาให้ทั่วหรือใช้เอวิโต้ร้อยซีซีบวกไตรเด็ก ดี เอฟ สองร้อยกรัมผสมน้ำสองร้อยลิตรฉีดพ่นให้ทั่วต้นนอกจากกำจัดเชื้อไฟทอปเทอร่าแล้วยังสามารถครอบคลุมโรคพืชที่สำคัญในทุเรียนได้แก่โรคกิ่งแห้งและโรคเชื้อราสีชมพูได้อีกด้วยสามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับ
ครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะหาซื้อได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้คงจะนำเอาประเด็นในด้านของศัตรูของไม้ผลครับที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปแล้วก็ทำความเสียหายให้กับผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรศัตรูพืชที่จะระบาดต่อเนื่องก็จะเป็นศัตรูที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีความร้อนความแห้งแล้งตระกูลเพี้ยก็จะเป็นเพี้ยแป้งเพี้ยหอยเพี้ยปุยฝ้ายเพี้ยนาสาร นะครับนั่นคือตระกูลเพลี้ยในส่วนของแมลง บางสวนก็อาจจะยังคงพบการระบาดของเพลี้ยไฟ ด้านของสัตว์ศัตรูพืชก็จะเป็นไร แต่ประเด็นในเช้าวันนี้ผมคงจะนำเสนอเป็นภาพรวมอาจจะเน้นเป็นเฉพาะบางพืชนะครับให้เห็นว่าจากนี้ไปพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลเนี่ยจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของศัตรูพืช เราเริ่มต้นจากหนอน พี่น้องเกษตรกรครับที่ผ่านมาณเวลานี้เราจะเห็นภาพบางอย่างบางสวนเนี่ยเราจะเริ่มพบหนอนการระบาด ทำลายที่ไหนผลอ่อนเอาเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็เขามาตั้งแต่ช่วงในระยะเวลาที่ดอกบานดอกทุเรียนบานเราก็ไม่พ่นสารเคมีอยู่แล้วดอกเงาะบานก็ไม่พ่นนะครับในส่วนของมังคุดนั้นอาจจะอยู่ในภายใต้เงื่อนไขที่พ่นได้ ในช่วงที่เราเว้นวรรค บังเอิญมีฝนตกลงมาช่วยเป็นการกระตุ้นและเราก็ทราบดีว่า ไม้ผลบางชนิดเกิดสภาวะการแตกใบอ่อนทั้งในส่วนของทุเรียนและก็ในส่วนของมังคุดเท่ากับว่ามีพืชอาหาร พี่น้องเกษตรกรต้องไปสำรวจแล้วนะครับ เราว่างเว้นการพ่นสารเคมีมา เป็นส่วนหนึ่ง ก็จะทำให้เกิดการระบาด เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นคำตอบได้ก็คือ ในหลักปัจจุบันเนี่ยเราทราบดีอยู่แล้วว่าต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรนั้นค่อนข้างจะสูงมาก เพราะฉะนั้นเราก็คงไม่ปล่อยให้ศัตรูพืชเหล่านี้ระบาดเพราะมันจะกลายเป็นเรื่องของความเสียหายการสำรวจครับ การสำรวจเป็นส่วนที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถที่จะควบคุมศัตรูพืชได้ทันเวลา เวลานี้มีอะไรบ้าง หนอนในส่วนของทุเรียนเองก็จะมีหนอนกินขวด ผล หนอนไถล่องเปลือก ซึ่งเราจะพูดว่าเป็นหนอนบุ้ง ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ใบก็จะเป็นหนอนหนังเหนียวหรือหนอนเขียวหนอนคืบกินใบ ก็อยู่ในจัดตระกูลนี้ที่เป็นกลุ่มของหนอน ผมจึงอยากฝากว่าเวลานี้เขามีการระบาดแล้วนะครับ เหมือนกับในโซเชียลถามว่าผลทุเรียนเป็นจุดสีแดงๆเกิดจากอะไรก็เกิดจากหนอนที่เข้าไปกัดทำลายนั่นเอง สำหรับในเรื่องของการป้องกันกำจัดนั้น ถ้าหากว่าที่ผ่านมาพี่น้องเกษตรกรได้ใช้สารเคมีในการควบคุมบางกลุ่มอย่างเช่นทั้งเพี้ยทั้งหนอน จะเป็นอีบาร์เบตินเบนโทเอตจะเป็นในกลุ่มของสารกำจัดแมลงนะครับหรือเป็นสารลูกผสม ก็ถือว่ายังสามารถที่จะควบคุมได้ อันนี้คือตระกูลหนอนกัดกิน ซึ่ง ในส่วนของตระกูลหนอนกัดกินเหล่านี้เราจะพบเห็นตัว ส่วนที่เป็นกระแสอยู่ในคำแนะนำนั่นก็คือเรื่องของหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน พี่น้องเกษตรกรครับผมย้ำนะครับว่าหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนนั้น เขาจะระบาดเมื่อไหร่เขาจะทำการระบาดเมื่อในพื้นที่นั้นมีฝนตกติดต่อกัน สองถึงสาม ครั้ง ในแต่ละครั้ง ก็จะมี ความ ยาวอยู่สักครึ่งชั่วโมงผ่านไป คือมีปริมาณน้ำฝนพอที่จะซึมลึกเพราะตัวแก่ ของหนอน เจาะผลทุเรียนนั้นเขาจะอยู่ในพื้นดินอยู่ในป่าอยู่ในพื้นที่อับทึบทุบ เขาจะมีดินห่อหุ้ม และฝนที่ตกลงมาเหล่านั้นจะเป็นตัวที่ทำให้ปลอกหรือดินนั้นเปื่อยตัว เมื่อฝนตกลงไปทำให้ดิน ที่ห่อหุ้มเปื่อยตัวเขาก็จะแตกออกมาเป็นผีเสื้อแล้วก็มาบินวางไข่อยู่ห้าวัน ตามสวนทุเรียนของเรา เมื่อวางไข่เสร็จเขาก็จะตายไปเพราะฉะนั้น ในพื้นที่ใดก็ตามที่ไม่มีฝนตก หรือมีตกแค่ครั้งเดียวก็ไม่มากนักก็ไม่ได้เป็นประเด็นนะครับ แต่ถ้าพื้นที่ใดก็ตามที่มีฝนตกเกินครึ่งชั่วโมงติดต่อกันสองครั้ง หลังจากฝนตกภายในเวลาสามวัน ท่านจะต้องทำการพ่นสารเคมีทันทีพ่นเจาะไปที่ผลโดยตรง คือคือไม่ต้องไปเผื่อครับสำหรับหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนเนี่ยเพื่อการประหยัดประโยชน์และมีประสิทธิภาพ เราใช้สารเคมีพ่นไปที่ผลโดยตรง ยกตัวอย่างเช่นโปรฟิโนฟอสบวกไซเปอร์เมทิล หรือจะเป็นโอเมโทเอตบวกไซเปอร์เมทิล หรือจะเป็นในกลุ่มของสารที่เป็นกลุ่มดูดซึมร่วมกับในกลุ่มของไซเปอร์เมทิล นี่คือกลุ่มที่เราจะต้องพ่นไปที่ผล และการพ่นนี้เราต้องย้ำนะครับว่า หลังจากฝนตกภายในเวลาสามวัน เขามาวางไข่ไข่จะฟักเป็นตัว เราก็จะต้องพ่นทันที เมื่อเราพ่นควบคุมไปแล้ว แล้วเราพบว่าหลังจากที่เราพ่นไปไม่มีฝนตกต่อเนื่องเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพ่นซ้ำเพียงแต่เราก็จะไปสำรวจ สำรวจทั้งหนอนเจาะเมล็ดสำรวจทั้งในส่วนของหนอนคืบหนอนไถล่องเปลือกหนอนบุ้งหนอนคืบกินใบ นี่คือความจำเป็นที่เราจะต้องสำรวจแต่ถ้าพูดถึงหนอนเจาะเมล็ดทุเรียน เราไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อไปทำการพ่นซ้ำถ้าไม่มีฝนตกซ้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดหลังจากที่เราพ่นไปแล้วประมาณ สี่ห้า วันมีฝนตกซ้ำเราจะต้องทำการพ่นซ้ำครั้งที่สอง ภายในเวลา สามถึงห้า วันหลังจากฝนตก และหลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนฤดูแล้งก็จะไม่มีการระบาดเมื่อไม่มีการระบาดเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปพ่นซ้ำนี่คือการพ่นอย่างมีประสิทธิภาพในการพ่นทุกครั้งให้พ่นทั่วผลเป็นประการสำคัญ คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะพ่นปะทะกิ่งและให้ใหญ่ลงมาด้านล่างเพราะที่เสียหายส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรพ่นแต่ด้านก้นผลด้านบนไม่โดน ประการต่อมาสารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพมีความจำเป็นที่เราจะต้องใส่ อันนี้มีความจำเป็นนะครับ ในส่วนต่อมาที่ท่านอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วปัจจัยตัวอื่นล่ะสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนในส่วนของแคลเซียมในกลุ่มของปัจจัยต่างๆเราใช้พ่นได้ไหมได้แน่นอนครับเราสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ อันนี้ก็คือเราได้ประโยชน์ทั้งหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนทั้งในด้านส่วนของ หนอนอื่นๆในขณะเดียวกัน เราอาจจะพบว่าในบางแปลงหรือในบางสวนของเรามีปัญหาในด้านของเพี้ยแป้ง เพี้ยแป้งเป็นเพี้ยที่เป็นตัวขนาดใหญ่มีแป้งสีขาวจับเป็นตัวอยู่ นั่นเป็นศัตรูที่สำคัญที่สร้างความเสียหายต่อผลผลิตเราอาจจะเลือกสารเคมีในกลุ่มอื่นนะครับอย่างเช่นเราเลือกในกลุ่มของไทอะมีท็อกแซม ไทอะมีท็อกแซมเนี่ยเป็นสารที่จะใช้ในการควบคุม ของตระกูลเพี้ยแป้งเราอาจจะเลือกโตกุไทออน ในด้านของ ตัวศัตรูหนอนล่ะเราบวกตัวอื่นได้ไหม เราก็สามารถที่จะบวกได้นะครับอย่างเช่นเราอาจจะไปบวกกับไซเปอร์เมทิล ในกรณีที่ผมมีการใช้ในการควบคุม อย่างกรณีเพี้ยแป้งเพี้ยไฟเราก็ใช้ไทยามีท็อกแซมบวกฟิโปนิล นั่นก็คือประเด็นที่อยากจะย้ำว่าถ้าในกรณีที่มีหนอน เราก็จะเลือกเอาในส่วนของกลุ่มไซเปอร์เมทิล สารเคมีบางกลุ่มอย่างเช่นของเอราวัณเคมีเกษตรก็เป็นโปรฟิโนฟอสบวกไซเปอร์เมทิลไว้เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เลย ซึ่งในเทคนิคการควบคุมศัตรูพืชแต่ละชนิดเนี่ยย่อมมีความแตกต่างกันนะครับผมย้ำแล้วว่า ถ้าเป็นในเรื่องของหนอนบุ้งหนอนคืบกินใบหนอนหนังเหนียวหรือหนอนไถล่องเปลือก เราต้องพ่นให้สัมผัสตัวครั้งเดียวเราก็สามารถจะควบคุมได้ หรือเราอาจจะต้องตรวจซ้ำหลังจากพ่นไปแล้วสามวันแต่ถ้าเป็นหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนเราจะต้องดูปริมาณน้ำฝนเป็นองค์ประกอบถ้าฝนไม่ตกหลังจากพ่นครั้งสุดท้ายก็ไม่จำเป็นต้องพ่นแต่ถ้าเป็นในกรณีเพี้ยแป้ง ที่ระบาดแล้วสร้างความเสียหายด้านเศรษฐกิจด้านการตลาด ความจำเป็นนั้นเราจะต้องพ่นซ้ำนะครับ ครั้งที่หนึ่งพ่นไปแล้วภายในเวลาสี่วันก็จะต้องไปทำการตรวจเอามือไปบี้ไปถูดูถ้ามันยังเป็นเมือกหรือยังพบตัวอยู่ถ้าเป็นเพี้ยปุยฝ้ายก็จะเห็นตัวสีเหลืองอ่อนออกมาเดินถ้าเป็นเพี้ยแป้งก็จะเป็น ส่วนของตัวเมือกที่เราเห็น วันรุ่งขึ้นในวันที่ห้าเราก็จะทำการพ่นซ้ำ การพ่นซ้ำตรงนี้จะทำให้การควบคุมเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่คือเงื่อนไขการพ่น เงื่อนไขของสารเคมีเราเลือกได้ครับมีสารเคมีมากมายที่จะใช้ผลของการควบคุมไม่แตกต่างกันแต่อยู่ที่วิธีการพ่น ถ้าในกรณีที่เราไม่มีการตัดแต่งผลเราไว้ดอกเป็นกลุ่มเรามีผลผลิตที่อัดกันหนาแน่นผลของการควบคุมก็จะ ได้ประสิทธิภาพลดลงเพราะฉะนั้นสารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพ เราจำเป็นต้องใช้และต้องใช้ในอัตราสูง ในปัจจุบันเราจะมีในส่วนของสารจับใบ มีสารปิโตรเลียมออยล์และก็มีสารจับใบหรือสารคลอบออยล์แล้วก็มีสารไบโอต่างๆคำว่าสารเหล่านี้คือ เป็นสารที่สกัดมาจากธรรมชาติจากพืชนะครับเพราะฉะนั้นความร้อนก็จะน้อยลงความเป็นพิษก็จะน้อยลง จำเป็นที่จะต้องใช้ ในกรณีการควบคุมถ้าในกรณีที่มีราดำเกิดขึ้นมาแล้ว สารที่จะควบคุมราดำได้ก็จะเป็นในกลุ่มของแคปแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นตัวที่จะได้ผลดีแล้วก็อาจจะเลือกเอาอีกตัวหนึ่งอย่างเช่นตัวเบลคุด หลายท่านอาจจะถามมาแล้วโปรพิเนปก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าถ้าโดยตรงแล้ว ราดำก็ต้องเลือกเอาในกลุ่มของแคปแทนหรือเบลคุด นี่คือศัตรูที่สำคัญในช่วงนี้สำหรับในส่วนของทุเรียนในส่วนของเงาะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่านสวัสดีครับ